สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาสะดุดกรวยอีกแล้วครับ เจอจุดตรวจ เมื่อสักครู่มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง เรียกขอดูใบหน้าขับขี่ผมนะ ก็บอกว่าเป็นจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร เดี๋ยวพาไปดูป้ายกันนะฮะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เวลา 10:33 น.เดี๋ยวไปดูกันนะ เป็น สถานีตำรวจชุมชน บ้านชบแบบใดเนาะนี่เนาะ สภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ กี้เรียกตรวจผมสวัสดีครับท่านคุณตำรวจ ตรวจยังแน่นอนนี่เนาะขอสอบถามหน่อยมั้งครับนี่
ได้ครับ
ฮะ
ตั้งด่านได้ไหมจะตั้งด่านก่อน
เป็นจุดตรวจอะไรบ้างครับท่าน
จุดตรวจกวดขันวินัยจราจร
กวดขันวินัยจราจร
จับความเร็วและเมาและขับ
ครับ เมาแล้วขับอ๋อกลางวันก็มีเมาแล้วขับด้วยเหรอ
มีแต่เช้าครับ
จับได้เมื่อวาน 2 รายเลยครับ
ฮะ
มีแต่เช้าครับ
โอ้มีแต่เศร้าเลยวะ
ครับ
เคยเจอยัง
ถ้ามีอาการมีครับเจอครับถึงตอบได้ครับ
เจอไหมเคยมีไหม เหรอโอ้กลางวันนี้ก็มีเมาอ่ะ
ใช่ครับ มีครับผมเป็นแต่เช้า
นี่
อ๋อ
เป็นแต่เช้าเข้ามาที่ด่าน
ครับ
ถ้าพบอาการที่ว่ามีลักษณะคล้ายผู้มึนเมาเราก็มาตรวจสอบ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่ที่ไลฟ์สดด้วย
เมื่อ ครับดีดีดี
ถ้าคนเมามาชนพี่พี่รู้สึกเสียใจไหม
ครับ
ถนนเส้นใหญ่นะแต่เชื่อไหมมีคนเมาจริงเลย
ครับ อ๋อครับครับ
อาทิตย์หนึ่ง2-3 วันเลย2-3 คนเลย
ไปดู เสาไฟครับนี่ส่องไปดูเสาไฟไหม
ท่าน อ๋อท่านผู้กองเนาะ
ครับเสาไฟสองเนี่ยอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยมาก
อันนี้ท่านผู้กอง ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับบ่อยมากครับตายก็หลายศพแล้ว
ตายหลายศพแล้ว
ครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นเสานี่ครับเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหม
ครับ บ่อยครับ
ถึงว่ามีการมาตั้งเนาะ
ครับผมครับ
ท่านผู้กองท่านเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหมครับวันนี้
ครับผมครับผม
ท่านพิทักษ์
ครับผม
สิริภาพโสพลเนาะ
ครับผม
ท่านผู้กองเป็นหัวหน้าชุด จุดตรวจวันนี้
ห้องเจ้าหลายขั้นครับแต่ละมือ
อย่างความเร็วอ่ะทุกวันเนี่ยความเร็วพอเราตั้งบ่อยๆความเร็วก็เขารู้ว่าเราตั้งจุดเนี่ยตั้งกล้องจับความเร็ว
เมื่อ ครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะไม่เห็นกล้องจากความเร็ว
ครับ ชะลอความเร็วเยอะมาก
ตรง ครับ
คือเหมือนได้ผลมากเลย
ครับอ๋อได้ผลเนาะ
ครับเพราะถ้าเราขับไม่เร็วอุบัติเหตุก็เกิดน้อย
เพราะว่าช่วงนี้เมื่อกี้ออกไฟแดงมาพอดีเนาะลงมาตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลงเนิน
ครับผม ครับผม ครับครับ
ดูแล้วก็มันมีอุบัติเหตุบ่อยได้รับร้องเรียนบ่อย
ครับผม ครับผม
พวกท่านก็เลย
ครับ
มาตั้งตรงบริเวณจุดนี้
ครับ
แล้วกำหนดความเร็วเท่าไหร่ครับท่าน
อ่า จะให้120ครับ
ให้120
จริงๆคือตรงเนี้ยมัน ความเร็ว90ครับ
90
แต่ก็อนุโลมให้เดี๋ยวจะหาว่ารถผมออกมาวิ่ง
ไม่
ครับวิ่งครับ
เรือนไม้ 220ให้วิ่งแค่ 110 110 120
วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง90อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขาก็ผมก็เอาเหมือนมาตรฐานสากล
ครับ มาตรฐานสากลเพราะว่าถนนสี่เลนนะท่านเนาะ
ครับ 120 ครับผม
ได้รับความสะดวกสบาย
ครับ
ก็ถ้าเป็นด่านจุดป้องกันเหตุหรือว่าป้องกันอุบัติเหตุหรือว่ากวดขันวินัยจราจรก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับผม
แล้วสถิติที่นี่มีเคยรวบรวมไว้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งกี่ครั้ง ตายเสียชีวิต
มีครับมีในระบบอปทมีหมดครับครับครับผม
อยู่ในระบบอบต ครับ
ประชุมตลอด
ครับ
นาย หัวหน้าจราจรคือท่านรองผู้กำกับ
ครับ
จะประชุมกับทาง ผู้บังคับการตลอด
ผู้บังคับการตลอด
ครับครับผม
แล้วหลักๆเนี่ยด่านของท่านวันนี้ออกมาตั้งจุดตรวจเนี่ยที่บอกว่ากวดขันวินัยจราจรมีการเตือนบ้างไหมครับท่าน
เตือนครับเมื่อกี้ก็เตือนครับ
ที่ไม่ที่เขามีลงในแอปขับดีท่านมีไหมในระบบมีไหม
อ๋อมีครับมีครับมีครับมี
แล้วกล้องแล้วว่าผู้บังคับบัญชาของท่านทุกนายเนี่ยติดกล้องทุกนายไหมครับ
มีครับมีครับมี
อ๋อครับ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าทำตาม
ครับครับ ระเบียบ
คำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างเคร่งครัดเนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเยี่ยมชมหน่อยนะท่านเนาะ
ครับผมก็ระวังรถด้วยนะครับเพราะว่าอะไรไม่อยากให้ถ้ามา
นะว่า ครับไม่เป็นไร ครับ
เกิดอุบัติเหตุปุ๊บผมต้องรับผิดชอบเลย
คือโอเคครับไม่เป็นไรผมดูแลผมตัวผมไม่
ครับผม
เมื่อเช้านี้ก็หลับในตำเสาไฟฟ้าไป32
ได้ คือ
เสา
เมื่อเช้านี้ใช่ไหม
6 ล้อหลับในครับ
อ๋อหกล้อหลับใน
เจ้าหน้าที่จราจรก็ไปอำนวยความสะดวก
เพราะ
กิโลเมตรที่
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อน
ครับ ครับท่าน
220 กิโลเมตรที่220 หลับในแล้วขึ้นมาถนน
ครับ หลับใน
ตอน
ครับครับ
กินไป 2 เสา
นี้ถ้าดูกลับไปจะเห็นอยู่
ครับครับ
ได้แต่ว่าขึ้นแล้วแต่ว่าจะมีเศษมี
อ๋อ
ครับ
อะไรที่
เช้าวันนี้ใช่ไหม
เมื่อเช้าตรู่เลย
เขตพื้นที่ของพวกท่านใช่ไหม
ผมครับผม
สังขารรับผิดชอบ50 โลเลยครับ
ครับครับรับผิดชอบ 50 โล
50 โลเลย ที่มาจากอุบลหรือเปล่า
เช้า
ใช่ครับใช่ครับ
จากอุบล200 โลไม่มีด่านเลยนะ
ไม่มี
ไหม
ครับ
นั่นแหละผมถึงบอกว่าแต่เช้าออกมาเนี่ยยังไม่พบเห็นด่านก็ถือว่ามันจะได้เป็นการตั้งแบบซ้ำซ้อนไงท่าน
มาเจอเนี่ยเด็ก
ครับ
ก็เพราะเส้นนี้เป็นเส้นหลักเส้นถนนสาย 24ครับท่านครับ
ใน GPC ของผมจะห่างจากที่อื่นประมาณ 10 กิโลเลย ทุกที่เลยครับนี่จะห่างจากทุกที่เลยมันไกลมากเป็นบ้านนอก
ครับครับ
ถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะกระจกกันกิโลนึงก็เยอะละ
ใช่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  อย่างที่ผ่านมายังไม่เห็นเพิ่งเห็นด่านนี้ด่านแรก <laughs> ก็ป้องกันเหตุก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ
ครับป้องกันเหตุครับ
ยังไงก็
ทำตามระเบียบถูกต้องทุกอย่างครับ
ครับครับเราก็มีการว่ากล่าว่
ตรงไหนที ไม่เกินความเร็วงี้เราก็ไม่ได้อันนี้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
ถ้าเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าว่ากล่าวตักเตือนกัน
เกินนิดหน่อยก็ยังพอที่จะอันนี้แต่ถ้าเกินมากมันก็ต้อง
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวขอ
ครับ อย่างบางที 149แต่มาขออนุโลมนี้ครับก็อนุโลมได้ครับ
ชมนิดนึงนะแล้วก็บรรยากาศ ก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไม่กระทำผิดกฎหมายขับรถไม่เกินเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ครับผมครับ ขอบคุณครับ ครับผม
อย่างผมเนี่ยลงมาพูดคุยสื่อสารกับพวกท่านนะถ้าพูดกันแบบนี้ก็ถือว่าดีนะถือว่าเป็นมิตรกันแลกเปลี่ยนความเห็น
ครับครับ ครับ
ให้ความรู้
ครับ
ตรงนั้นเป็น
แล้วก็สื่อสารออกไป สู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยที่เข้ามารับชมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะการแนะนำ ต้องปฏิบัติแบบนู้นแบบนี้1 2 3อะไรประมาณนี้ถ้าไม่หนักหนาสาหัสพวกท่านนี่ว่ากล่าวตักเตือน
ได้ครับผมครับ
หลักๆนี่จะเน้นเตือน
ก็ ถ้าบ่อยครั้งมากจะจำได้
หรือยังไง อ๋อจำได้
ครับจำได้
ครับครับ
ถ้ามันคือมันอันไหนเตือนได้ก็จะเตือนไหนเตือนไม่ได้ก็
ครับครับ แล้วในเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยมีผู้กระทำผิดกฎจราจรเยอะไหมที่ว่าท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละครั้ง
ก็
เยอะไหมได้มีการรวบรวมสถิติไหม
ประมาณ เมื่อวานก็ประมาณ30-40 รายครับ
30-40 รายโอ้
30 กว่าราย
30-40 รายนี่ถือว่าเยอะนะครับ
ก็ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงเที่ยง
หน้าเดิมๆไหม หน้าเดิมๆไหม ที่ว่าตรวจพบ
ก็เดิม
ลงในระบบไว้ไหม
ก็อันเดิมบ้างใหม่บ้างครับ
ใหม่บ้างเดิมใหม่บ้าง
ครับแล้วแต่ดุลพินิจครับคือ
ไม่อย่างนี้ท่านพบเห็นได้ว่ามันตั้งทุกวันทุกวันเนี่ยมีผู้กระทำความผิดเนี่ยซ้ำซากซ้ำประเด็นเดิมๆนี่เยอะไหมอย่าง หน้าเดิมๆเนี่ย
ไม่ค่อยเจอนะ
บางที
ไม่ค่อยเจอ
อาจจะมาจากทางอื่น
นี่จะผ่านทาง
อ๋อผ่านทางมาทางอื่น
มาครับมาทางอื่นแล้วก็มีใบสั่งมาจากทางอื่นก็มี
ครับครับ แล้วตอนนี้เขาปรับเป็นระบบยังไงแบบปรับพินัยใช่ไหม
ครับที่ใน
อ๋อ
ไปสั่งอิเล็กทรอนิกส์
ออกไปสั่งอิเล็กทรอนิกส์เราไม่มี
ให้ชำระออนไลน์
ชำระทางออนไลน์ไม่ได้มาปรับตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีท่านเนาะ อ๋อท่านของท่านโปร่งใสตรวจสอบได้ โอเคครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วก็จะมีป้ายอะไรเนี่ยลด ความเร็วลดตายอะไรเนี่ย
รถเร็วรถตายครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะในเขตพื้นที่ ของสังขะจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้กองพิทักษ์สิริภาพโสพลเนาะเป็นหัวหน้าชุดตรวจวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเยี่ยมชมนี่นะเนาะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่หนึ่งก่อนจะเดินทางต่อก็ไม่มีประเด็นอะไรมากนะ ไม่มีปรับตรงจุดตรวจนะ เป็น จุดตรวจกวดขันวินัยจราจร ของสภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ถนนสาย24ที่จะมุ่งหน้า นู่นนะไปทาง โคราชโชคชัยปักธงชัยนะเส้นนี้เป็นถนนสายเลือดใหญ่ ที่มุ่งหน้าสู่ นู่นแหละครับ จังหวัดอุบลราชธานีสุดเขตประเทศไทยโขงเจียมสิรินธร นครพนมมุกดาหารไปได้หมด เป็นเส้นตัดใหม่สาย24เส้นนี้สร้างมานานแล้ว สะดวกสบายถนนนี่จะตรงมากนะ นานๆผมจะผ่านมาสักครั้งหนึ่งฮะ เป็น จุด มาดูใบอนุญาตขับขี่นะกวดขันวินัยจราจรนะ ก็ว่ากันไปนะทำดีทำไปฮะทำถูกต้องนะ ก็ป้ายก็ตามนี้นะ เมื่อกี้ สอบถามท่านผู้กอง จุดตรวจสภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคุณผู้ชมครับ ผมผ่านมาเลยแยกไฟแดงก็จะมีเจ้าที่ตำรวจนายหนึ่งตั้งกล้องจับความเร็วอยู่นะเมื่อกี้ ท่านผู้กองหัวหน้าชุดท่านได้อธิบาย ให้ได้รับทราบแล้วความเร็วก็ไม่เกิน120นะ ก็บอกว่ามาตรฐานสากล ประมาณนี้นะ ป้ายก็มีอยู่ประมาณนี้ เมื่อวานก็ตั้งนะท่านผู้กองบอกวันนี้ก็ตั้ง แต่ป้ายชื่อหล่นหายหมดแล้วกล้องมีทุกนายนะผมสังเกตดูแล้ว กล้อง body camera ที่ติดหน้าอก มีทุกนาย เนี่ย แต่ป้ายเตือนก่อนเข้าจุดตรวจมันไม่มีเลย150 เมตรอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นเหรอนะ การตั้งวางกรวยวางสิ่งของกีดขวาง ทางเนี่ย เพื่อที่จะบีบรถ ให้เข้ามาตรงบริเวณจุดตรวจเพื่อจะตรวจ ขอดูใบอนุญาตขับขี่เห็นบอกว่ามีการกวดขันวินัยจราจรมีการเป่าเมาด้วย แล้วก็มีการตรวจเจอพบ เจอคนเมาด้วยนะ เมาแล้วขับตอนกลางวันก็มีด้วยแหละครับพี่น้อง <laughs> นะก็ว่ากันไปนะ ยังไงเราไม่ได้สนับสนุน คนใดคนหนึ่งทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ออกมาบังคับใช้กฎหมายก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน จะต้องไม่มีใครมาละเมิดสิทธิ์ของใคร นอกเหนือหรือว่าอยู่เหนือกฎหมายนะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดนะเจ้าที่ทำผิด เจ้าที่ก็จะมีความผิดเหมือนกันถ้าทำไม่ถูกต้องนะ ผิดระเบียบวินัยนะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชน ที่มีความรู้นะ ผ่านมาพบเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกับทางเจ้าที่ตำรวจได้เหมือนกันเช่นกันนะครับนะ ก็ป้ายตามนี้นะ ขออนุญาตท่านผู้กองนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงแต่ป้ายมันหล่นไปหายไปไหนนะ ดูป้ายชัดๆก่อน ไม่มีนะไม่มีชื่อผู้กองติดนะป้ายตรงนี้ เนี่ยไม่มีครับ หัวหน้าจุดตรวจไม่มีนะก็ตามนี้นะครับ ถูกผิดดูเอาตามนี้ผมเป็นคนนำเสนอนะครับ เราไม่ได้มาเกะกะหรือว่ามากีดขวางมานำเสนอเพื่อที่ ไม่ให้ พี่น้องประชาชนทำผิดกฎหมาย ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะเนี่ย ไม่มีครับ ชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจ เนี่ยไม่มีมีอยู่แค่นี้พลตำรวจตรีสุคน ศรีรุนเนี่ยเบอร์โทรตามนี้ลองสอบถามดูแล้วคุณผู้ชมครับเบอร์โทรตามนี้เลย 085 246 2442 สายด่วน1599เหมือนเดิมนะ ลองสอบถามดูได้นะว่าทำไมไม่มีชื่อ ท่านผู้กองเมื่อสักครู่นี้อยู่ในป้ายนี้นะฮะทำไมไม่ติดไว้นะ ป้ายกลวยก็อยู่มีเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามทำไมไม่เอาชื่อท่านมาติดไว้ด้านหน้า ตรงป้าย ไม่มีการตรวจฉี่ครับ ขอดูใบอนุญาตขับขี่อย่างเดียวนะ เนี่ยประมาณเนี้ย พอเรียกปุ๊บรถก็เริ่มชะลอ เข้าหน้าจุดตรวจสภ.สังขะ จังหวัดสุรินทร์ ช่วงนี้เป็นช่วงลงเนินนะ เขาก็จะมีการจดใส่กระดาษน้อยนะ พอจดใส่กระดาษน้อยแล้วก็เรียกเข้าชิดขอบทางด้านซ้ายเนี่ย อันนี้10 ตำรวจโทนายนี้ที่สอบถามผมขอดูใบอนุญาตขับขี่นะ อันนี้ขับมาอยู่ดีๆก็มาขอดูใบอนุญาตขับขี่ซะงั้น ผมคิดว่าทุกคนนี่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ฮะนะ ขับรถต้องมีใบขับขี่นะ อยู่เลนนี้ปลอดภัยนะฮะสภ.สังขบุรีนะ ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากนะการตั้งวางกลวย เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ก็มีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้า อยู่ด้านนู้น นะ อันนี้ก็จะเป็นพอหลุดมาตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์น เห็นท่านผู้กองบอกว่ามันมีสถิติเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็เลย มาตั้งตรงบริเวณจุดนี้ เนี่ย เช้าถึงเที่ยงสภ.สังขบุรี ท่านผู้กองอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวถามท่านผู้กอง ป้าย
อันนี้ครับพี่กันนะ
ป้ายชื่อผู้กองไม่มีข้างหน้า
มันมีตัวสแกนข้างหน้าอยู่ครับเป็นสแกนข้างหน้าอยู่
นะไม่เห็นมีไม่มีติดตรงป้าย
ครับครับผมครับ
ตอนนี้เขาโดนอะไรครับ
อันนี้แกไม่ค่อยแข็งแข็งไม่ใคร
อ๋อไม่ใช่ไงไม่ใช่อ๋อ ตามนี้เดี๋ยวเราทำให้
เสียค่าปรับเลยไหมเสียครับ
เอาให้ไปเสียที่ธนาคาร
ให้ไปเสียธนาคารเสีย
ออกไปสั่งอย่างเดียวที่นี่
ครับผม
อ๋อ ท่านนายดาบบอกว่าออกไปสั่งเอาขออนุญาตสอบถามท่านผู้กองหน่อยเราไม่มีป้ายชื่อไม่มีชื่อท่านติดอยู่ข้างหน้า
เป็นใบสแกน
นี่ครับแล้วสแกน
นี่ครับ
QR code เลยครับ
อ๋อเหรอ
ขึ้นครับทุกวัน
ไม่ปกติมันต้องมี
นี่
ไปเดินไปดู
อ๋อ
ชื่อ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับผมครับสแกนดูได้เลยครับโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
อ๋อสแกนตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับ เอาว่าไป
ครับผมครับผม
อ๋อให้สแกนได้
ครับผม
สแกนดูได้
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องติดที่ป้าย
ก็ทางนู้นก็ติดเหมือนกันครับ
ไม่มีผมมาดูเมื่อกี้
ไม่มี หนึ่งแค่ที่ติดนี่คือฝั่งนู้นครับ
ไม่มีมันหลุดหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นไร
ติดอยู่ครับ
ท่านผู้กองบอกว่าติดแต่ว่าผมไปดูแล้วมันไม่มีนะก็ตามนี้นะ ก็อันนี้โดนอะไรบ้างครับท่านเนี่ยไม่มีการเตือนบ้างเลยหรือไง
เพราะว่า อ๋ออันนี้จะเป็นความเร็วบ้างแล้วก็ใบอนุญาตสิ้น
ความเร็วไม่ยากขาด
ครับ
หมดอายุขาดต่ออายุ
ครับผมครับ
ไม่มีเตือนกันบ้างเลยหรือไง
ก็ ตอนแรกๆเราจะเตือน
ตอนนี้ได้เตือน
ตลอดเลยครับ
เตือนตลอด
ครับตอนนี้ก็คือ
แต่ ตอนนี้ไม่เตือนแล้วหรือยังไง
ก็ คือ
จริงๆจริงๆถ้าเป็นไปได้นะผมว่านะถ้าเตือนลงในแอปขับดีผมว่าท่านจะได้ใจพี่น้องประชาชนนะผมว่านะ
ครับ
อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะแต่ดุลพินิจของท่านนะ
ครับผม ครับผมครับ
ไม่งั้นมันอย่างสิ่งไหนที่มันไม่ร้ายแรงนะเรื่องมันรวยบางทีบางครั้งเนี่ย อะไรว่ากล่าวตักเตือนได้อะไรประมาณเนี้ยมันจะได้ใจพี่น้องประชาชนไงการตั้งจุดตรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องอธิบายให้ชัดเจนใช่ไหมล่ะ